สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ วันนี้ผมมาส่งตู้ลำโพง เซ็ตสิบสองคูณสิบสองครับให้ลูกค้าอยู่ที่ อำเภอธาตุพนมครับ อ่าออกจากธาตุพนมมาบ่ไกลแล้วครับเส้นที่ขึ้นไป นครพนมครับแถวบ้านดงยอหน้าทอนนี่ครับ วันนี้มาส่งเป็นเซ็ตสิบสองคูณสิบสองครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อยแล้วสำหรับตู้ซับเบสเทอร์โบสิบแปดนิ้วแล้วก็ตู้เสียงกลาง อเมซอน ครับ เดี๋ยวรอทีมงาน มาเอาตู้ลงซอยครับพี่น้อง อันนี้เป็นดอกลำโพงที่ลูกค้าเตรียมไว้จะใส่ตู้เสียงกลางนะครับ อ่าดอก ดอกเก่าครับพี่น้องแต่ว่าตู้เก่าเพิ่นก็ถอดออกขายเป็นบางส่วนแหละครับอันนี้ network ครับ network ของลูกค้าเองดอกของลูกค้าเองครับ ที่เหลืออยู่บ่หลายครับ ส่วนข้างล่างเขียวๆนี่ก็น่าจะเป็นตู้ sub bass ครับ sub bass ตัวเก่าของลูกค้าครับซึ่งเพิ่น ถอดดอกแล้วครับเดี๋ยวสิเอามาใส่ตู้เทอร์โบเฮานี่แหละครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เนี่ยตู้เทอร์โบสิบสองใบนะครับตู้เปล่าอยู่ที่ราคา สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขอบเล็กตะแกรงฉีกครับพี่น้อง เฮ็ดสีให้เรียบร้อยด้านหน้าก็จะมีโลโก้น็อตซาวด์ด้านหลังก็มีโลโก้น็อตซาวด์ครับ ส่วนหูจับนี่ก็จะเป็นหูจับแบบไม้จ้อครับพี่น้อง ตัวนี้ราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับเป็นหูจับไม้ครับสีระเบิดแบบหนาๆครับพี่น้อง ทนแดดทนฝนกันไปเลยครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบตัวใหม่นะครับพี่น้องใส่ดอกด้านหลังครับ เพื่อที่ไปล่าเข้าไปงานจังตากฝนตากหยังน้ำจังบ่ได้เข้าไปถือดอกลำโพงเข้าพี่น้อง ไกลไกลส่งได้หมดครับถ้าไกลแน่ก็ ส่งแบบคนส่งก็ได้ครับ ถ้าได้หลายใบแบบนี้ผมไปส่งให้ก็ได้ครับ <laughs> เพราะได้ค่าน้ำมันไปเหมือนแหละครับพี่น้อง แต่เสียงกลางก็จะอเมซอนกับหกใบครับ มีปากแหลมสลัก ชุดแขวนบาแขวนครับแถมให้ครบครับพี่น้อง อเมซอนตู้เปล่ากับราคาอยู่ที่ใบละ สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทราคานี้ยังไม่รวมส่งนะครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาสิไปส่งตู้ไสนี่ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำด้วยครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ